สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของแม่ซิ้นเหี้ยนครับ FC ครับผม ได้ยินข่าวว่าแม่เฮียงว่าของแม่ซิ้นเหี้ยนเพิ่นก็บอกกันเด้อครับเด้อ FC ครับผม ก็ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของ แม่ซิ้นเหี้ยนแม่เฮียงเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผม กับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะพอดีแม่เฮียงเพิ่นก็ถือสายถ่ายอยู่ครับ FC ครับผมแต่เพิ่นกับพันว่างเนาะเพิ่นก็กำลังรับของอยู่ครับ FC ครับผมกระถ่ายจะเข้าเนาะครับเนาะ FC ครับผม งวดที่ผ่านมาของแม่ซิ้นเหี้ยนเนาะครับ972เอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะก็เข้า62ของแม่ซิ้นเหี้ยนครับ FC ครับแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่ากับว่ามีผู้ใดมักครับ FC ครับน้องถุงเงินเพิ่นก็บอก0000กับเป็นบ่นี่บ่มีผู้ใดมักอีกเนาะครับเนาะ FC ครับผม นี่คือ เป็น แนวทางของแม่ซิ้นเหี้ยนนะครับเด้อ FC ครับ แนวทางแม่ซิ้นเหี้ยนเพิ่น สิได้ตัวใดนะครับเนาะฟังแม่เฮียงเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ซิ้นเหี้ยนก็มาอยู่กับแม่เฮียงเลยครับ หลังจาก เพิ่นไป ถุงเงินไปพามาเนาะครับเนาะพามาอยู่นำแม่เฮียง งวดว่างหันกะคันมันแตก3ตัวครับพี่ครับผมแม่ซิ้นเหี้ยนก็ว่าขอผลไม้เก้าอย่างครับพี่ครับผมเพิ่นก็ย้ำอยู่เนาะครับเนาะว่าผลไม้เก้าอย่างครับ แต่ว่าเพิ่นให้มาเป็น972คันเพิ่นให้มา962นี่ปะโตครับพี่ครับผมผิด แต้มเดียวแต่ว่ากับเขาของเพิ่นเนี่ยครับตาเลน2ตัวพอไว้ก็ลงไว้อยู่คือเก้า 9229 6226 97แล้วก็มี72ครับพี่ครับผม สำหรับแนวทางของแม่ซิ้นเหี้ยนเนาะครับเนาะฟังแม่เฮียงเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ FC ครับผม สวัสดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้าพ่อไว้
จังไดแม่ซิ้นเหี้ยนเพิ่นอยู่หันบ่เดี๋ยวนี้
แม่ซิ้นเหี้ยนอยู่นี่ล่ะ
โอ้เพิ่นมาอยู่นำเลยบ่
มาอยู่นำ
บ่กลับศรีสะเกษเลย
บ่ได้กลับบ่ได้กลับศรีสะเกษศรีสะเกษบ่มีผู้หาให้กินว่าซั่น
เอ้าเพิ่นอยู่มาจังไดซั่นตั้ง
อยู่หาอยู่หน้าตะกี้กัน เดี๋ยวนี้ตะกี้อันเฮียงอยู่บ้านได้เลี้ยงเพิ่นเด้เดี๋ยวนี้บ่ได้เลี้ยง
โอ้
ทางเหินไปโดนแล้วว่าซั่นว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
พอมาเจอเพิ่นว่าพอมาเจอผมเห็นไอ้จุกเพิ่นว่า
เออ
ว่าตรงนั้นไอ้จุก
เออเพิ่นก็แนะนำให้จุกมา
เออนั่นไอ้จุกมาเพราะว่าพ่อพอดีว่าพ่อหลานเพิ่นว่า
เออ
ตะกี้ก็ เลี้ยงเพิ่นดีๆแล้วเลี้ยงอยู่บ้านเนาะอยู่น่ะ เวลาก็เลี้ยงเพิ่น
ว่าเลี้ยงเคยเลี้ยงเพิ่นทุกปี
เจ้าเลี้ยงเขาเลี้ยงทุกปีปีนี้มันมีคนไปเลี้ยงเนาะ เลี้ยงแต่แหกกับผู้จีน่ะ
นำมาเลยว่าเถาะ
เออ นำมาพี้เลย ถ้าบอกเลขก็มาถืกสัก
ก็ผิดแต้มเดียวได้ละสามตัวก็ได้เนาะ
เออ ผิดแต้มเดียวนั่นแหละ
เออ ก็เอาหัวขึ้นหัวลงให้เราอยู่เด้ล่ะ 62 92 ก็ได้
ได้ของเราอยู่ 62
นั่นแหละ
แล้วก็ว่า เขาได้เลขแม่เขาอยู่ได้แล้วป่ะ
เออ เขาอยู่แต่ว่าบ่เข้าสามตัว
ออกสามตัว สองตัว พอดีระหว่างสิเด่น แล้วว่าแม่ให้สองตัวคือเก่าหั่นล่ะ แล้วก็ให้สาม
เออ
ก็สิแม่นบ่แม่นนางแล้วว่ะ
เออ
แล้วก็บอก
โอ้ เรากินข้าวกินน้ำเราบ่
ก็กินอิ่มแล้ว ก็กินกับผู้กวางล่ะ กินนำกัน หากินนำกัน ก็กินผลไม้นำ แล้วมากินผลไม้ แม่ซิ้นเหี้ยน ก็ได้ทุเรียนนี่ละ แล้วก็โอ้ แซ่บเนาะ ทุเรียนอันแบบอันสุกเลยกินย้อนบักจุกแล้วว่ะ
โอ้ เพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อ
เคยกินมา เออ บ่เคยกิน โอ้ แซ่บเนาะแล้วว่ะ
เออ
แม่กินกับข้าวแล้วว่ะ แล้วบายข้าวกินได้ แล้วว่าแล้วแซ่บแล้วว่ะ
เออ
แล้วว่าได้กินทุเรียนบักจุกแล้วว่ะ เอิ้นแต่บักจุก
<laughs>
เอิ้นแต่เงิน เอิ้นบักจุก
เออ
ไปกินทุเรียนนำบักจุกว่าซั่น กินกับข้าวพุ่นนะ
เออ
แม่ว่าเดี๋ยวตัวนี้ล่ะ นางแล้วว่ะ
เอากินข้าวกับทุเรียนก็อิ่มก็
เออ กินข้าวกับทุเรียนก็อิ่ม เลยว่าขอถุงเงินหน่อย อันแม่เด้อ อันถุงเงินก็เลยว่าครับพุ่นนะ ก็เอาไปอันหนึ่งเอาไว้แม่กินอันคืออันหนึ่ง
เออ โอ้ย ครั้งแรกแม่ซิ้นเหี้ยนได้กินเงิน
ทุเรียน
ทุเรียนนี่ ทุเรียนกับข้าว เพิ่งครั้งแรกนี่ว่าเถาะ
เออ ครั้งแรกได้กินแซ่บว่าซั่น บ่เคยกินจักเทื่อว่าซั่นว่า ครั้งแรกแซ่บพุ่นนะ กินกับข้าวก็แล้วพุ่นนะ
เอา
พ่อบอกจุกมันอยากกินพุ่นนะ
คันแม่บอกเลขสามตัวถืก สองตัวถืก มันได้กินทุกประจำแล้วบ่ได้ขาดดอกว่าซั่น
เออ ได้กินดุแล้ว อันนี้บอกเลขสามตัวถืกเนาะ
เอฟซีก็รอทั่วประเทศ
สามตัวสองตัวเนาะ
เออ
ก็ซื้อให้กินอยู่แล้วล่ะ
เออ เพราะว่ามันเข้าสองตัวก็ได้ สามตัวก็ได้ คือเขาเฮงสามตัวเฮงได้หลาย
มันได้หลายซ้ำ
เออ
มันเรียน เพิ่นเลยว่า อันนี้ยังพร้อมแล้วบ่ เพิ่นว่า
เออ
พร้อมแล้ว อันพ่อไว้พร้อมแล้ว พ่อไว้สิออกคลิปแล้ว ก็เลยว่า
เออ
บ่ เพิ่นว่า ออกอันอยู่ของอันผู้กวางอยู่ ก็เลยว่า
เออ
อยากออกแฮงเนาะ แฮงว่ะ
โอ้ เพิ่นก็มาถาม อยากออก อยากบอกเพิ่นได้กินนำเอฟซีอ่ะ
เออ
โอ้
ได้กินทุเรียนว่าจะขอบคุณหลายๆเด้อ ได้กินทุเรียนนำบักจุกเพิ่นน่ะ
เออ
<laughs> ตั้งแต่ดูบักจุก
เออ
โอ้ย ยินได้สิหายที่นี่ล่ะ บักจุก
เออ ว่างหันบ่ได้ตัด ว่างหันก็ตัดสองตัวไว้เพิ่นอยู่ดี
ได้อยู่
เออ ก็ได้อยู่ เอฟซีก็ แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่า คนเลยบ่มัก
เออ เลยบ่มักก็เลยบ่ซื้อ
เออ คนก็บ่ค่อยซื้อดอก
แล้ว 00 ก็ยังมีคนซื้อเนาะ
เออ
ไว้สิมีหูว่ามันออก 00 ออก
แม่น
00 ซั่น โอ้ย มีหยังซื้อคักแล้ว
โอ้ย ตั้งแต่ลอตเตอรี่เต็มอยู่ตลาดน่ะ ไปหายางเบิ่งมีแต่ 00 ยังบ่เอาเว้ยเนาะ บ่ว่าแต่เพิ่นแต่ตัวเด้ คือกันเบิดเด้ มันเป็นของธรรมดา เฮาบ่มักตัวมันสิออกก็บ่มักจักคนดอก
โอ้ย บ่ ตัวมักบ่ออกบ่เอา
ได้อยู่ผู้บางคน
เพิ่นได้ก็บ่เอาดอกเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจังไดงวดนี่
ของมันนี่แม่ซิ้นเหี้ยนตกกลับกับของปู่ขวง
หืม
ตกกลับกัน
ตัวใด
ใกล้ๆกัน ของแม่ซิ้นเหี้ยน 960
เอ้าแม่ซิ้นเหี้ยน960
960แม่ซิ้นเหี้ยน 960เด้อ
อืม 960
ของแม่ซิ้นเหี้ยน 960
เออ
960กับ 9009เพิ่นน่ะ
อืม
แล้วล่ะไป
แล้วแล้วครับ
เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ถือบ่
เพิ่นก็บอกส่ำนั้นเลยบ่แม่ซิ้นเหี้ยนก็ได้
แม่น
บอก
960
เพิ่นว่ามันสิเป็นสองตัวติ
เราว่าสองตัวเลยของแม่สองตัวแล้ววะ
อ๋อ
960 960เนาะค่ะ
อืมแต่ว่าของแม่ซิ้นเหี้ยนนี่ยังบ่ฮู้ว่ามันสิออกคู่หน้าคู่หลังเนาะบางทีก็ออกหน้ากับหลังไหมตัวกลางบ่ออก
แม่น
อืม
บ่ฮู้คือกัน
อืมเฮาก็ตัดไว้
แต่ไปทั้งสองน่ะมันก็ตัวเดียวกันเนี่ยเนาะ
เออ
ตัวเดียวกันอยู่เด้อ
ตัวเดียวกันอยู่ของแม่ซิ้นเหี้ยนก็ได้โอ้ยปวดแข้งปวดขาอืม
เออ
แล้ว
แม่เย็นดอน
เราบ่เว้าอิหยังเลยติ
บ่
เออกินข้าวกินน้ำแล้วก็บอกแตะเลขแล้วก็แล้วเลย
บอกแตะเลขเออบอกแตะเลขก็แล้ว
อืม
กินข้าวกับทุเรียน
เออ
ข้าวกับทุเรียน
เออ
แซ่บคักทุเรียน
เราก็บอกว่าเราสิกลับไปศรีสะเกษอีกติ
เราบ่กลับบอกเรากลับเราก็บ่กลับ
โอ้
เราบ่กลับเราว่าตามเฮียงคือเก่าหั่นล่ะ
เออเอาบ่กลับก็บ่เป็นหยังให้โชคให้ลาภ
เฮียงนี่ล่ะเราว่า
เออให้ทราบ
ให้โชคเราว่า
เออให้โชคให้ลาภลูกเด้อแม่เอ้ยว่าซั่นลูก
ก็เลยลูกได้เฮือนแน่ก็เลยว่า
เออได้
คือบ่อยู่บ้านเฮือนก็มีอยู่คือบ่อยู่บ้านแล้วว่า
เออเออ
แต่ว่าเฮือนก็มีน้ำไหนก็มีครบคือบ่อยู่แล้วว่า
เออเอาไว้หั่นล่ะว่าซั่น
อีกแล้วว่า
เออ
เห็นไหมเอ้า
สิเอาโชคนำแม่นี่แหล้วว่าซั่นมีแล้วก็สิเอาโชคเอาเงินทองไว้ถ้าซื้ออยู่ซื้อกินแล้วว่าซั่นเนาะ
เงินไว้สิกินน้ำเถาแล้วเนาะก็เลยว่า
เออให้แม่นๆเด้อแม่งวดนี้ก็ได้ว่าซั่นโอ้ของปู่กวางเพิ่นมัน860ติ
เออ 860
ของแม่ซิ้นเหี้ยนเป็น960
960
โอ้เอามันสิเป็นตัวใดเนาะครับ FC ครับผมระหว่างแม่ซิ้นเหี้ยนกับปู่กวางให้เลขคล้ายๆกันมี60คือกันเด้อครับเด้อมี60มี90มี80นะครับเนาะ
เอามาหั่น
สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ซิ้นเหี้ยนนะครับเด้อ เอฟซี ครับผม สองตัวครับ เพิ่นว่าสิให้แค่สองตัวเท่านั้นเด้อครับเด้อ
สองตัว
เออ เพิ่นว่าบ่ให้สามตัว แต่บ่แน่เด้ล่ะ
สองตัว
ฮะ
แม่ซิ้นเหี้ยนได้สองตัว สามตัว ตัดเอา ตัดหน้าตัดหลัง
เออ ตัดหน้าตัดหลังเอา
เอาหัวขึ้นหัวลงนำแน่ล่ะ
เออ ก็มีสองตัว ก็มี 90 60 96 ครับพี่ครับผม 96 69 กลับเอา 0660 ครับ 0990 เนาะครับเนาะ เอา เลขตรงกันงวดนี้ ในทีมงานของถุงเงินนี่เลขตรงกันมาหลาย มาหลายดอกครับพี่ครับ ก็คือ 60 90 นะครับเนาะ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม คำว่าเป็นเศรษฐีนี่จงเป็นของเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เอฟซีครับผม ให้โชคให้หมานครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ถ้าว่างน้องถุงเงินสิไปกองสลาก เขาสิเปลี่ยนเลขน้องถุงเงินอีกบ่ครับ เอฟซีครับผม เพราะว่าเลขน้องถุงเงินนี่ ไปกองสลากมา เขาเปลี่ยนเลขกองสลาก ศูนย์หลาย 000 ว่าซั่นว่าออกคักๆ เนาะครับเนาะ 00 ของเพิ่นอีหลีครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่เฮียง
ดีจ้า